สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ เจริมชีเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ อยู่ในตัวเมืองระยองเลยนะครับ นี่ โอ้โห อยู่ชั้นที่ 27 นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ จากอยู่ริมชีมามากแล้ว เปลี่ยนครับ ดูครับ วิวทิวทัศน์ครับพี่น้องครับ โอ้โห โคตรสูง เป็นไงล่ะ เสียวหำเลย บอกตรง <laughs> นี้เราพักกันอยู่ที่โรงแรมของ Holiday Inn นะครับ ใจกลางเมืองจังหวัดระยองเลยนะครับ สูง 30 ชั้นนะครับ เราอยู่ที่ชั้น 27 มาดูบรรยากาศรอบๆ ครับ นี่ ห้องน้ำโคตรหรู โอ้ อยู่แต่ริมชีครับ มาดู จะได้มาลองห้องสวยๆ บ้างครับ เป็นห้องคู่ครับ พอดีพักกับน้องครับ ออกทริปกับน้องครับ พรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยวเกาะส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเกาะอะไรนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลงคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่อีกห้องหนึ่งครับ นี่ห้องรับแขก ดูครับ โอ้โห หรูจริง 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 นี่เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ เราพาไปดูอีกห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่ครับ เนี่ย มีอ่างกุชชี่ โอ้โห สุดยอด นี่ครับ ดูห้องน้ำ นี่ ในบรรยากาศ โอ้โห นี่ห้องนอน อันนี้จะเป็นเตียงเดี่ยวนะครับ นี่ อ่ะ มาดูตรงมุมนี้บ้าง เปิดม่านดูครับ โอ้โห นี่ก็จะเดินทะลุกันได้เลยครับ เป็นสองห้องติดกัน เราจะเดินทะลุกันได้เลยครับ นี่เราก็เดินมา นี่ห้องหนึ่ง อันนี้เป็นห้องรับแขก เวลานั่งเล่นนั่งดูวิวครับ ตอนเย็นๆ โอ้โห ท้องฟ้า นี่ไงนะครับพี่น้อง ดูครับ ท้องฟ้ารอบๆ ครับ ภูเขาด้วยครับ ฝั่งนู้นครับ ภูเขา อันนี้บรรยากาศ ใจกลางเมืองระยองเลยนะครับ นี่ นี่สวย โอ้โห นี่เราอยู่ที่ชั้น 27 นะครับ ข้างๆเราก็จะเป็นห้างครับ ไม่รู้ห้างชื่ออะไร <laughs> ไม่ได้ดูเมื่อกี้ ขี่ผ่านมา ไม่ได้ดูเลย นี่หมดแล้วบรรยากาศท้องฟ้าสวยแถวนั้นภูเขาครับ นี่ วันนี้เก็บภาพเนี่ยสวยๆบรรยากาศสวยๆของห้อง แล้วก็ โรงแรมใจกลางเมืองระยอง เป็นครั้งแรกครับ ของเจริมชีครับ ปกติก็นอนอยู่แต่ <laughs> ข้างริมชี วันนี้โอ้ เปลี่ยนบรรยากาศ มานอนกลางเมือง อยู่บนตึกสูง 30 ชั้นอยู่ชั้นที่ 27 ครับ นี่มาดูกันนะครับว่า อันนี้คืออะไร นี่อะไร อ๋อ ตู้เย็น อันนี้ตู้เย็นครับ ตู้เย็น ตู้เย็น ในตู้เย็นมีอะไร อ๋อ ก็จะมีประมาณนี้ มีเหล้า มีเบียร์ มีน้ำให้ก็ปกติของโรงแรมทั่วไปนะครับ ฝั่งนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ ของแพง ของแพง เล่นไม่ได้ครับ ของแพง ไม่กล้า ไม่กล้า อันตราย อันตราย ของแพงครับ นี่ครับ วันนี้เราก็จะนอนอยู่ที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ถึงจะไปนอนที่เกาะ เกาะอะไรเนาะจำไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเย็นนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ พอหอมปากหอมคอ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ